สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ราศีกรกฎราศีพิจิกและก็ราศีมีนค้นใจแฟนเก่าเขารู้สึกยังไงกับเราเรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำกันได้ครับว่าดวงความรักและความสัมพันธ์กับเรื่องของคนเก่าและคนรักเก่าเรามาค้นใจกันได้เลยครับว่าวันนี้คนเก่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคิดอยากจะกลับมาไหมหรือว่าความสัมพันธ์จะเป็นในรูปแบบไหนมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักและความสัมพันธ์นะครับกับเรื่องคนเก่าคนนี้เขาคิดยังไงกับชาวธาตุน้ำบ้างมาฟังคำนายในเซตที่1ได้เลยครับว่าดวงความรักนะครับกับการค้นใจในครั้งนี้จะเป็นยังไงสำหรับชาวธาตุน้ำครับมาดูในเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าภาวะความสัมพันธ์ภาวะความรักนะครับของชาวธาตุน้ำหรือว่าคนเก่าที่เขามีต่อคุณเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาอยากกลับมาอย่างจริงจังมากๆนะครับคือกลับมาเป็นตัวจริงกลับมาเป็นรักแท้กลับมาเป็นคู่ครองกลับมาเป็นคู่รักกลับมาเป็นคู่สมพงษ์นะครับเขาคาดหวังตรงนี้อย่างเต็มอิ่มมากๆเลยครับแล้วก็อิ่มเอมกับเรื่องนี้เพราะเขารู้สึกว่าเขามีหวังนะครับมีหวังที่จะกลับมาถ้าถามว่าวันนี้เรามาส่องใจเขาหรือว่ามาค้นใจเขากับเรื่องของคนเก่าเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาอยากกลับมาหาคุณแบบจริงจังนะครับแล้วก็เขาอยากจะกลับมาอย่างมีหวังด้วยนะครับเพราะเขารู้สึกว่าตำแหน่งเดิมๆที่นั่งเดิมๆนะครับหรือว่าจุดจุดเดิมที่เขาเคยอยู่เนี่ยจะต้องเป็นจุดจุดนั้นที่เขากลับมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้เองเนี่ยชาวธาตุน้ำก็ยังไม่ได้เปิดใจรับใครยังไม่ได้มองหาใครใหม่ๆแม้นมีเข้ามาก็ยังไม่ใช่คนที่ใช่ณเวลานี้ครับผมบอกเลยว่าแฟนเก่าและคนรักเก่าคนนี้เขาอยากกลับมานั่งณจุดจุดเดิมและในความสัมพันธ์เดิมกลับมาเป็นสามีกลับมาเป็นภรรยากลับมาเป็นคู่แท้กลับมาเป็นคู่รักอีกหนึ่งครั้งนะครับที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับค้นใจแฟนเก่าเขารู้สึกยังไงกับเราของชาวธาตุน้ำนะครับในที่สองครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าตอนนี้เองเนี่ยเขาก็รอคอยอยู่นะครับรอคอยจังหวะรอคอยโอกาสรอคอยการให้โอกาสรอคอยการหยิบยื่นรอคอยการเข้าหานะครับที่ชาวธาตุน้ำจะเปิดให้เขาเข้ามาอย่างจริงจังเกิดขึ้นแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเหมือนเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาจะต้องได้กลับมาณจุดนี้นะครับเหมือนชาวธาตุน้ำจะค่อยๆเปิดให้เขาเข้ามาเรื่อยๆนะครับณเวลานี้เองเนี่ยชาวธาตุน้ำหลายๆคนนะครับก็ได้คุยกับเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่าอยู่ณเวลานี้นะครับแต่ยังไม่กล้าเปิดใจแบบ 100% นะครับที่จะให้เขาเข้ามาเกิดขึ้นเพราะคุณก็หวั่นๆอยู่ว่าการที่เราเปิดใจในครั้งนี้เองเนี่ยอาจจะทำให้เขาจากลาเราไปอีกครั้งนะครับก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันแต่ผมมองว่าแฟนเราอ่ะเขารู้อยู่แล้วนะว่าเขาจะได้กลับมานะครับเส้นท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับค้นใจแฟนเก่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะครับของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับในเส้นท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่ากลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งความสัมพันธ์กลับมาต่อเนื่องความรักกลับมาต่อเนื่องความสัมพันธ์ความรู้สึกความนึกคิดนะครับมุมมองทัศนคตินะครับหรือว่าจุดที่เขาเคยอยู่จุดที่เขาเคยยืนเนี่ยจะได้กลับมายืนณจุดเดิมอีกครั้งกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งกลับมาเป็นความรักอีกครั้งผมมองว่าคนคนนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เซตที่1นะครับเซตที่2นะครับแล้วก็ในเซตที่3เนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทั้ง3เซตนี้บอกอย่างชัดเจนแล้วครับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะได้กลับมาหาเรานะครับกลับมาเป็นตัวจริงกลับมาเป็นรักแท้กลับมาเป็นคู่ครองอีกครั้งกลับมาเป็นพ่อของลูกกลับมาเป็นแม่ของลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวคุณ ชาวธาตุน้ำเองเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไม่มั่นใจว่าเราก็ไม่กล้าเปิดใจให้เขาแบบจริงจังเกิดขึ้นเพราะกลัวว่าเขาจะมาทำร้ายเราอีกนะครับแต่ผมมองว่าภาพรวมสำหรับการค้นใจนะวันนี้เองเนี่ยชาวธาตุน้ำเนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะได้กลับไปหาแฟนเก่าและคนรักเก่านะครับแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณปฏิเสธสำหรับความสัมพันธ์ก็ตามแต่ผมมองว่าทิศทางความรักเองและคนรักเก่าเองเนี่ยเขาอยากกลับมาหาคุณอยู่ที่คุณจะเปิดโอกาสและให้โอกาสเขากลับมาไหมแค่นั้นเองนะครับ